ทุกคนค่ะ เมื่อคืนเรามาจากประจวบ มาจากภูเก็ตนะคะ ก็ดึกมากๆ เราก็เลยพักที่ประจวบนะคะ ที่โอเบรีสอร์ทนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลย ก็ห้องก็โอเคนะคะ ห้องคืนละพันกว่าบาทเนาะ แล้วตอนนี้นะคะ แฟนเราอยากมาที่กองบินห้านะ มาดูประวัติศาสตร์ ซึ่งไม่รู้ก็มาดูอะไร ก็นางเคยมาดูแล้ว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะมาดูอะไรนะคะ แล้วพอดีว่าเจ้าหน้าที่ไปพักกินข้าวนะ ก็เลย แต่ถามว่าวิวสวยไหมวิวสวยนะคะ แต่เขาเขาห้ามถ่ายรูปนะทุกคน เขาให้ถ่ายเฉพาะในกองบินเท่านั้นนะคะ เรากำลังเดินไปที่ริมหาดนะ ตรงเนี้ยมันเหมือนกับมันเป็นแบบ เป็นเกาะปะ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าซ้ายก็ทะเลขวาก็ทะเลเข้าใจไหมคะ เออ ไม่รู้มันเป็นแบบไหนเนาะประจวบเนาะ เรากำลังเดินไปดูตรงน้ำใสๆนะคะทุกคน ทุกคน เราเดินมาริมทะเลนี้สวยๆเนาะ ดูดิ ทุกคนมองด้วยตาเปล่าอ่ะ คือมันสวยมากเลยนะ จริง ดูดินี่คือมองด้วยตาเปล่านะ มันย้อนแสงอ่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในอุทยานกองบินห้านะคะ เขาแบบนี้เนาะ
นะครับ อันนี้ครับเป็นแผนที่โมเดลดั้งเดิมในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองครับ ซึ่งครับบ้านปัจจุบันพวกนี้มันแทบไม่หลงเหลืออยู่แล้วครับ จะหลงเหลืออยู่แค่บางหลังก็คือหลังด้านนู้นครับ หลังยาวนั่นเองปีแล้วนั่นเองครับ ส่วนหลังที่เรายืนอยู่ครับ
อ๋อ
คืออายุ แปดสิบสอง ปีครับ ซึ่งสงครามเกิดมาแล้ว แปดสิบสอง ปีนั่นเอง พอสงครามจบครับ อาคารนี้ก็สร้างขึ้นมานั่นเองครับ โดยครับเดี๋ยวขอแนะนำสถานที่เที่ยวนิดนึงครับ เขาล้อมหมวกครับ เข้าไปด้านในไหมครับ เข้าไปนะเขาล้อมหมวกยังยังใช่ไหมครับอ่ะเขาล้อมหมวกครับ
ยังค่ะ
ถ้าเรามีขนมหรืออาหารครับ ผมแนะนำชูขึ้นไปเลย เดี๋ยวน้องๆค่างแว่นครับ จะลงมาเล่นกับเราเอง จะมาเอาขนมหรืออาหารเราครับ ค่างแว่นครับเหมือนลิง แต่เชื่องไม่ดุร้ายนั่นเองครับ
อ๋อ
เขาจะให้เราถ่ายรูปครับ เขาจะเกาะหลังเราเล่นกับเรานั่นเอง เขาจะไม่ขโมยของเราถ้าเราไม่ยื่นให้เขานั่นเองครับ
ไม่ให้เขา
เราต้องยื่นให้เขาเขาถึงจะเอานั่นเองครับ ค่างแว่นน่ารักครับ โดยครับเขาเอาเลยครับ โดยครับ และที่นี่ครับถ้าเกิดเรามาช่วงเดือนนี้ครับจนถึงเดือนกรกฎาคมที่นี่จะเป็นทะเลแหวกเลยครับนะ ทางด้านนู้นเลย เราสามารถเดินไปที่เขาครับได้นำเรือรบมาบุกในประเทศไทยทั้งหมดครับสามลำด้วยกันโดยการจอดบริเวณนี้นั่นเอง หลังเขานี้ครับสามลำแต่ครับโชคดีของนายทหารไทยครับมีนายทหารท่านหนึ่งครับออกมาลากอวนหาปลาอยู่บริเวณนี้นั่นเองครับช่วงเวลาตอนตีสองครับพอตีสามครึ่งครับได้มีเรือขนาดใหญ่มาจอดทั้งหมดสามลำครับท่านเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงวิ่งกลับมาแจ้งผู้การครับตรงกลางนี้เลย วิ่งกลับมาแจ้งผู้การครับผู้การเปิดแต่แจ้งเหตุในทันทีครับโดยบ้านหลังนี้นั่นเองเป็นบ้านของผู้การครับ ผู้การเปิดแกแจ้งเหตุในทันทีครับทหารทุกคนครับลุกตื่นขึ้นมานั่นเองเตรียมพร้อมสู้รบในทันทีครับจุดที่สำคัญที่สุดจะเป็นนี่เลยเขาวัวตาเหลือกครับตรงทางโค้งสวยๆตรงสนามสนามกอล์ฟที่เราได้ผ่านมานั่นเอง ตรงนั้นครับทำไมถึงสำคัญเพราะว่าครับจุดตรงนี้ช่วงเช้าจะเป็นจุดที่น้ำลึกที่สุดนั่นเองครับเวลาทหารญี่ปุ่นจะบุกเข้ามาจะต้องขึ้นจากจุดจุดนี้เท่านั้นครับโดยตอนนั้นครับทหารญี่ปุ่นนำเรือรบมาทั้งหมดสามลำกับพลทหารทั้งหมด สามพันสองร้อย กว่านายนั่นเอง ซึ่งเปรียบเทียบกับทหารไทยครับมีอยู่แค่หนึ่งร้อยสี่สิบนายครับแต่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับทำให้เราเสียชีวิตครับรวมครอบครัวแล้วคือสี่สิบสองท่านครับผู้บาดเจ็บอีกยี่สิบเจ็ดท่านเท่านั้นเองส่วนทหารญี่ปุ่นครับเสียชีวิตทั้งหมดครับคือสองร้อยสิบเจ็ดท่านอันนี้คือช่วงเวลาสงครามนะครับพอหลังที่จบสงครามครับข้ามวันก็คือทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับเสียชีวิตเพิ่มเป็นสามร้อยเก้าสิบกว่านายส่วนผู้บาดเจ็บของเขาคือสี่ร้อยยี่สิบนายครับทหารไทยครับเราจะฝังไว้ตรงศาลสีน้ำตาลตรงนั้นเลย นะครับเห็นไหมครับศาลสีน้ำตาลเล็กๆนั่นนะตรงข้างต้นไม้ครับ
อ๋อ ทั้งหมดสี่สิบสองท่าน
ใช่ครับทั้งหมดสี่สิบสองท่านครับข้างหน้าศาลจะแบ่งออกเป็นสองหลุมครับหลุมละยี่สิบเอ็ดท่านนั่นเองรวมเป็นสี่สิบสองท่านครับซึ่งอยู่ตรงหน้าศาลนั่นเลยหลุมศพ ทหารกล้าครับแล้วก็นั่นนะครับอ่าใช่ครับ ซึ่งครับปัจจุบันเราได้นำกระดูกและอัฐิครับมาไว้ที่อนุสาวรีย์ชัยแล้วนั่นเองครับก็คืออนุสาวรีย์
อ๋อ
ตรงที่มี คนถือธงนั่นเองครับอ่า ส่วนรายชื่อทั้งหมดครับจะอยู่ตรงเสาเกลียวสีขาวนั่นเลยอ่าเสาเกลียวตรงนั้นครับทั้งหมดสี่สิบสองท่านนั่นเองทั้งเสาเกลียวรอบเลยผู้เสียชีวิตนั่นเองส่วนทหารญี่ปุ่นครับทั้งหมดสองร้อยสิบเจ็ดชีวิตครับเราฝังทั้งหมดชายทะเล
อ๋อ อ๋อฝั่งชายทะเลทั้งหมดอะค่ะ
ใช่ครับตรงหน้าเสาเกลียวเลยข้างหน้าเสาเกลียวครับทั้งหมดครับตอนแรกครับเราฝังไปทั้งหมดสองร้อยสิบเจ็ดชีวิตครับแต่เมื่อเขาเสียชีวิตเพิ่มครับเป็นสามร้อยเก้าสิบกว่านายนั่นเองครับเราก็เลยต้องฝังเพิ่มนั่นเองครับเวลาผ่านมาแล้วครับแปดสิบกว่าปีนั่นเองครับกระดุมกระดูกก็ไม่หลงเหลืออยู่แล้วครับกลายเป็นทรายหมดแล้วนั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันในสมัยนั้นท่านชูมือว่าขอไปแจกจ่ายกระสุนกับอาหารตามจุดเองจุดสุดท้ายที่ท่านได้ไปแจกครับคือพ่อท่านครับสู้รบอยู่แนวหน้าคือตรงเขาล้อมหมวกนั่นเองอีกสองร้อยเมตรครับเกือบถึงพ่ออยู่แล้วได้ตะโกนเรียกพ่อครับแล้วก็ฟุบลงไปนอนเลยเพราะว่าครับได้โดนยิงจากทางด้านหลังทะลุถึงหน้าอกนั่นเองพ่อท่านครับทิ้งอาวุธปืนทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างครับกลับมาหาลูกชายนั่นเองเพื่อจะพาลูกชายครับไปหาแม่ที่เขาล้อมหมวกครับแต่ด้วยครับคิดว่าลูกชายน่าจะไม่ไหวแล้วจึงปฐมพยาบาลครับอยู่ตรงเชิงเขานั่นเองครับ
อ๋อ อืม
ซึ่งครับปฐมพยาบาลไม่ได้สักครู่หนึ่งครับลูกได้พูดขึ้นมาว่าพ่อหนูยังไม่ได้เอาลูกกระสุนแจกจ่ายพี่ๆทหารท่านอื่นเลยพ่อบอกว่าไม่ต้องห่วงนะลูกเดี๋ยวพ่อแจกให้เองไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพ่อเป็นคนแจกให้ เพียงแค่นั้นครับลูกยิ้มแล้วก็สิ้นใจคาอกพ่อเลยนั่นเองครับเพียงอายุแค่สิบสามปีเท่านั้นครับท่านจึงได้เลื่อนยศเป็นพันจ่าอากาศเอกบุญยิ่งสิริเสถียรครับเป็นพันจ่าอากาศเอกที่อายุน้อยที่สุดนั่นเองครับคือยุวชนทหารครับ
อืม อืม
ดูต่อมาครับท่านนี้เลย นาวาตรีครับหม่อมหลวงประมาณชุมสายท่านนี้ครับเป็นผู้การในสมัยนั้นเอง ท่านนี้ครับก็คือพักอยู่บ้านหลังนู้นนั่นเองครับซึ่งครับ ท่านเป็นคนสั่ง บอกว่าเก็บกระสุนนัดสุดท้ายไว้กับชีวิตตัวเองได้เลยถ้าข้าศึกพื้นที่ในนี้ได้หมดนั่นเองครับแต่โชคดีครับของท่านนั่นเองมีบุรุษไปรษณีย์ครับก็คือว่ายน้ำอ้อมขึ้นหลังเกาะนั่นเองครับเพื่อมาแจ้งยุติสงครามเองนั่นเองครับพอด้านหน้าครับไม่สามารถเข้ามาได้เพราะยิงปะทะกันอยู่นั่นเองครับก็จึงไม่เกิดเหตุเลวร้ายทำให้แต่เห็นลำทางที่นั่นเองส่วนลำครับที่สำคัญสำคัญในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจะเป็นลำนี้ครับ ซึ่งครับในตอนนั้นครับเราสามารถนำขึ้นรบเพียงได้แค่หนึ่งลำเท่านั้นครับเพื่อจะไปทิ้งระเบิดโดนศัตรูนั่นเองแต่ด้วยครับความมืดในตอนเช้าคือช่วงเวลาตีสี่นั่นเองเราเลยไม่สามารถทิ้งระเบิดโดนศัตรูได้ครับจึงมีความจำเป็นครับจะต้องขับเครื่องบินลำนี้ที่เราสามารถขึ้นได้เพียงแค่ลำเดียวไปขอความช่วยเหลือที่ดอนเมืองนั่นเองแต่ด้วยครับเครื่องบินโดนกระสุนของข้าศึกมากเกินไปนั่นเองครับจนเครื่องบินครับไปไม่ไหวครับจึงต้องลงฉุกเฉินที่หัวหินนั่นเอง และต่อด้วยรถไฟโยกมือไปครับแต่พอไปถึงก็คือช่วงยุติสงครามพอดีครับ
ไซส์ข้างหน้านี่ไซส์จริงไหมคะ
อันไหนฮะ
เครื่องบินที่เป็น
ใช่ครับ
อ๋อนี่
ไซส์หนึ่งต่อหนึ่งครับ
คือไซส์นั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับคือไซส์จริงนั่นเองครับหนึ่งต่อหนึ่ง
อ๋อ
คือด้านหน้านั่นเองก็คือเราจะทำเป็นโมเดลครับโชว์นั่นเองส่วนลำจริงส่วนมากก็จะเป็น
มันเล็กมากเลยนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ไปยืนดูนี่คือของจริงเหรอว่าแต่เล็กมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเป็นโมเดลครับแต่โมเดลหนึ่งต่อหนึ่งก็คือลำจริง
หนึ่งต่อหนึ่งคือเราจริง
ใช่ครับลำจริงนั่นเองครับ
อืม
เหมือนก็จริงทุกอย่างครับแต่ลำจริงเราจะไปอยู่ที่ดอนเมืองหมดแล้วนั่นเองครับกับพิพิธภัณฑ์นั่นเองครับ
อ๋อค่ะ
ปัจจุบันครับเราจะเหลืออยู่ลำเดียวแล้วครับที่นี่ก็จะเป็นตัวของ Peacemaker นั่นเอง เอ ยู สองสาม เอ ครับซึ่งลำนี้ครับเรามีอยู่หลายลำมากๆครับอยู่ในกองบินเรานี่แหละอ่ะแต่ลำนี้ครับเราใช้อยู่สามหน้าที่หลักๆครับลำนี้ประจำการที่นี่มาแล้วห้าสิบปีครับซึ่งลำนี้ครับใช้อยู่สามหน้าที่หน้าที่แรกคือการฝึกนักบินนั่นเองครับส่วนหน้าที่ที่สองครับจะเป็นการถ่ายภาพมุมสูงรอบประเทศไทยนั่นเองส่วนหน้าที่ที่สามจะเป็นของรเก้าครับคือการไปทำฝนหลวงนั่นเองเราใช้ลำนี้ครับ เอ ยูสองสาม
อืม
เอ นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ประมาณหลังเที่ยงคืน เรือขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นเคลื่อนเข้าจอดบริเวณเกาะเหลือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบินน้อยที่ห้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ต่อมารถไฟนั่นเอง
แท้จริงแล้ว นั่นคือเรือลำเลียงพลที่เต็มไปด้วยทหารญี่ปุ่นนับพัน ด้วยกำลังพลของกองบินน้อยที่ห้า ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน แผนการตั้งรับจึงดำเนินไปอย่างรอบคอบ นายนาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสาย ผู้บังคับกองบิน ได้เตรียมการตั้งรับ โดยการวางปืนกลแปดกระบอกไว้ตามจุดต่างๆและกระจายเครื่องบินที่มีอยู่แปดเครื่อง ได้แก่ เครื่องบินขับไล่ฮอกสาม และเครื่องบินโจมตีคอแซร์ไว้ในตำแหน่งที่พร้อมทำการรบได้ทันที โดยมีทหารราบ สี่สิบแปด คน ในความควบคุมของนายเรืออากาศตรีสมศรีสุจริตธรรม รับผิดชอบในการป้องกันสนามบิน หลังจากแจ้งข่าวการบุกแล้ว นายเรืออากาศตรีสมศรีสุจริตธรรม ได้นำกำลังทหารราบกลับมาตั้งรับที่แนวชายหาดอ่าวมะนาว ทันทีที่เรือลำเลียงพลเกยหาด กระสุนก็ถูกสาดเข้าใส่ร่างทหารญี่ปุ่น เหลือบางส่วนที่ขึ้นบกได้ เสียงแตรแจ้งเหตุปลุกทุกคนในกองบิน นักบินทั้งหมดเตรียมพร้อมเผชิญหน้า ทันทีที่ใบพัดหมุน หากระสุนก็พุ่งเข้าเจาะลำตัวเครื่องบินทุกเครื่อง ความตายที่รออยู่ตรงหน้าไม่อาจหยุดสัญชาตญาณแห่งการปกป้อง เสืออากาศทุกคน พร้อมใจนำเครื่องบินฝ่ากระสุนหมายทะยานขึ้นฟ้านายเรืออากาศตรีแมนประสงค์ดี นำเครื่องบินฮอกสามขึ้นได้เป็นเครื่องแรก ตั้งใจจะทิ้งระเบิดเรือลำเลียงข้าศึก แต่ความมืดเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถทิ้งลงเป้าหมายได้ พันจ่าอากาศเอกพรหมชูวงศ์ จ่าอากาศเอกจำเนียรวาริยกุล และจ่าอากาศโทสถิตโรหิตโยธิน เสียชีวิตระหว่างพยายามนำเครื่องขึ้น ขณะเดียวกัน พันจ่าอากาศเอกพรเจริญสุข และพันจ่าอากาศเอกกาบขำสิริ เตรียมนำเครื่องขึ้น แต่ถูกยิง พันจ่าอากาศเอกพรได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนพันจ่าอากาศเอกกาบสามารถหลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย เครื่องบินคอแซร์ที่มีนายเรืออากาศโทสวนสุขเสริมเป็นนักบินเกือบวิ่งขึ้นได้สำเร็จ แต่ถูกทหารญี่ปุ่นรุมยิงและได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนพลปืนหลังคือพลทหารสมพงษ์แนวบรรทัดที่เข้าไปช่วย ถูกฟันที่แขนจนพิการ ด้านกองรักษาการไม่สามารถต้านกำลังญี่ปุ่นที่โจมตีอย่างหนัก เราสูญเสียทหารอากาศไปหลายสิบชีวิต การสื่อสารของกองบินถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ทหารทุกคนในกองบินน้อยที่ห้า ยังยืนหยัดต่อสู้จนถึงรุ่งเช้า หลังจากญี่ปุ่นยึดแนวโรงเก็บเครื่องบินได้ นายนาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสาย เห็นว่าไม่สามารถต้านข้าศึกได้ จึงสั่งให้อพยพครอบครัวทหารและผู้บาดเจ็บ ถอยไปอยู่ที่เชิงเขาล้อมหมวก ก่อนสั่งเผากองบังคับการกองบิน คลังยุทธภัณฑ์ต่างๆกองร้อยทหารและหมวดเสนารักษ์เพื่อไม่ให้เหลือไว้เป็นประโยชน์กับข้าศึก ทันทีที่จอมพลปมาถึง คณะรัฐมนตรีได้เปิดประชุมอย่างเร่งด่วน และมีความเห็นว่า ไม่มีทางที่จะต้านทานกองทัพญี่ปุ่นได้ จึงมีมติให้ฝ่ายไทยหยุดยิง และยอมอนุโลมตามคำขอของญี่ปุ่น ทั่วประเทศได้รับคำสั่งให้หยุดยิง ยกเว้นกองบินน้อยที่ห้าซึ่งถูกตัดขาดการติดต่อจากภายนอก กองบินน้อยที่ห้ายังคงตรึงกำลังต้านทัพญี่ปุ่นไว้ตลอดทั้งคืน จนกระทั่งโทรเลขคำสั่งให้หยุดยิง ถูกส่งถึงมือนายนาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสาย ช่วงเวลาอันยาวนานแห่งการปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติ จึงได้ยุติลง เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา ของวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ วีรกรรมครั้งนี้ทำให้เราสูญเสียทหารอากาศ สามสิบแปด คน ตำรวจ หนึ่ง คน ยุวชนทหาร หนึ่ง คน ครอบครัวทหาร สอง คน รวม สี่สิบสอง คน และบาดเจ็บ ยี่สิบเจ็ด คน ทหารญี่ปุ่นเสียชีวิต สองร้อยสิบเจ็ด คน ทำให้กองบินห้าได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญ ซึ่งนับเป็นหน่วยแรกของกองทัพอากาศที่ได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญประดับบนธงชัยเฉลิมพล แปด ธันวาคมของทุกปี บริเวณอนุสาวรีย์วีรชนกองบินห้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะเต็มไปด้วยพวงมาลาและบุคคลสำคัญ ที่เดินทางมาร่วมรำลึกถึงการสละชีวิตของผู้ปกป้อง
กองทหารเกียรติยศ แสดงความเคารพธงช
อันนี้จะเป็นบริเวณภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกคน เขาก็จะมีพี่ทหารช่วยมีแบบวิทยากรเป็นไกด์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาอธิบายให้เราฟังเนาะ แล้วก็มีวิดีโอให้เราดูคุ้มมากนะทุกคน สี่สิบบาทมาดูเหอะมาเถอะ เขาบอกว่าคนเดียวเขาก็เปิดนะทุกคนเรามาแค่สองคน เขาก็อยากอธิบายให้เราฟังเนาะ เออ ดีรู้สึกว่า ก็คือได้ความรู้นะทุกคนความรู้จากที่เราเคยอ่านมาเคยเรียนมา มันก็จะรู้สึกว่าขยายเพิ่มขึ้นอ่ะเออมันก็ขยายให้มันกว้างก็แบบเห็นมุมกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ย ได้มีคนตอบคำถามในสิ่งที่เราสงสัยอะไรเงี้ยนะทุกคน อืม
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop.
ทุกคนในกองบินห้าเขาก็มีที่พักด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะเข้าไปข้างในกองบินห้าก็ยังมีที่พักอยู่นะ ก็ไม่แน่ใจว่าติดต่อยังไงก็ลอง search Google ดูนะทุกคน ในกองบินห้าเราจะบอกว่าน้ำใสมากๆมากๆ แล้วก็เมื่อกี้เนี้ยที่พี่ทหารบอกว่าตอนเช้ามันก็จะมีทะเลแหวกด้วยนะทุกคนไปถ่ายรูปได้นะคะ ก็คือทะเลแหวกสวยนะเมื่อกี้เห็นแล้ว มันก็กำลังแหวกอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวมะนาวนะคะ ก็เขาก็จะมีที่นั่งแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะ ก็คือเหมือนบางแสนชะอำอะไรเงี้ยเนาะ เออ มาได้นะคะ น้ำก็พอๆกับชะอำบางแสนนะทุกคน ขุดบ้างใสบ้างนะคะ ไปหาห้องน้ำเข้าก่อนเหนื่อยจังเลยอะทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลยทุกคน ระหว่างที่รอแฟนเราไปเล่นน้ำนะ ซึ่งเราเอือมระอากับทะเลแล้วเราเลยไม่เล่นนะทุกคน กินข้าวนะคะ สตอกะปิกุ้งทุกคน ยังไม่ได้กินอาหารใต้เลยอ่ะ กินแต่มื้อเดียวเองครับ แล้วก็ไอติมทอด ไอติมทอดคืออร่อยมาก อร่อยมากๆนะกินมาสองถ้วยแล้วนะคะ โอเค ขอกินก่อนนะ รอแฟนก่อน ให้มันเล่นน้ำไปคนเดียว ว่าเรามาเล่นแล้วเบื่อทะเลมากแล้วตอนนี้ เอาละค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้คือยมไม่ไหว คือตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ คือเราไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกเหนื่อยมากนะ เพราะว่าเราค้างประจวบอยู่สองสามคืนเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหน เพราะว่าเหมือนกับแบบพักเหนื่อยชาร์จพลังนะคะ สรุปก็คือ day trip ของเรานะคะ ไปทั้งหมดกี่วันอ่ะเก้าวันนะทุกคน ก็หมดค่าน้ำมันไป คือรถรถของแฟนเรามันเป็นเครื่องมันเครื่องสองพันนะทุกคน หมดค่าน้ำมันไปเกือบหมื่นนะคะหมื่นหนึ่งพอดี แล้วก็มีค่ากินค่าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็รู้สึกว่า happy นะคะกับทริปนี้นะคะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามทุกคนคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปต่อไปทริปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กิ๊กด้วยนะคะ ถ้า production ของกิ๊กมันยังเล็กอยู่ทุกคน กิ๊กก็ไม่รู้ว่าคืออาจจะแบบทุกคนอาจจะรู้สึกว่ากล้องหมุนเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามจะหาซื้อไม้เซลฟี่เหมือนกันนะคะ ไม้เซลฟี่ที่เป็นแบบกันสั่นอะไรเงี้ยที่ดีๆอะนะคะทุกคนมันก็แพงอะเนาะเออ แล้วก็เราก็ใช้กล้องมือถือถ่ายนะคะ ภาพก็อาจจะไม่ได้สวยไม่ได้อะไรมากนะคะ จะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำหลาย ๆ อย่างขึ้นไป แล้วก็จะพยายามแต่งหน้าทุกครั้งที่ออกกล้องก็ยังไม่ได้ทุกทีหน้าสดตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูกัน แล้วก็ฝากดูกันไปเรื่อย ๆ ฝากสนับสนุนช่องไปเรื่อย ๆ นะคะ อยากเป็นช่อง YouTube ที่พาท่องเที่ยวพากินให้เติบโตไปเรื่อย ๆ นะคะ ไปแล้ว ทริปหน้าไปฮ่องกงกัน รอดูด้วยเด้วบ๊ายบาย
If you let me be your girl, be your girl, girl.